สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกนะครับเป็น อี พี ที่สอง ว่าด้วยเรื่องของการดูลักษณะไก่เก่งนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาเล่าต่อเรื่องของการดู เกล็ดแข้งนะครับ เกล็ดแข้งตรงนี้ผมยังไม่ลงลึกรายละเอียดในเรื่องของว่าเป็นเกล็ดรูปแบบใดนะครับ แต่จะมาพูดถึงเรื่องของการดูลักษณะของเกล็ดแข้งของไก่ ที่เหมาะสำหรับการคัดไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับหรือว่าไก่ตัวที่เก่งๆนะครับจากการเก็บสถิติ นะครับหรือว่าเรื่องของการดูเรื่องของตำรานะครับสมัยก่อนการดูเกล็ดไก่นะครับที่มีการสืบต่อกันมานะครับซึ่งผมให้ค่าความเชื่อมั่นไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ฟังหูไว้หูนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าผม ก็ จะเป็นคนที่ ชื่นชอบในการ ดูเรื่องของตำรานะครับมาประกอบกับศาสตร์สมัยใหม่นะครับอันนี้ก็ฟังหูไว้หูนะครับเรื่องของการดูเกล็ด <coughs> นะครับ อันนี้ก็เรื่องของดูเกล็ดเรื่องของ บริเวณหน้าแข้งนะครับว่า เกล็ดที่ดีนะครับควรจะเป็นเกล็ดที่แห้งนะครับเกล็ดที่แห้งหมายความว่าเวลาเราดูนะครับดูเกล็ดไก่นะครับบริเวณที่หน้าแข้งจะเป็นเกล็ดหน้าเกล็ดหลังหรือว่าเกล็ดของ นิ้วนะครับให้ดูความแห้งของเกล็ดนะครับถ้าเกล็ดยิ่งแห้งจะยิ่งดีนะครับเกล็ดยิ่งแห้งจะยิ่งดี อันนี้คือตามตำรานะครับที่ท่านบอกนะครับเวลาคัดเลือกนะครับเกล็ดยิ่งแห้งยิ่งดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเกล็ดหน้าแข้ง เกล็ดนิ้วนะครับหรือว่าเกล็ดหลังบัวหลังหรือว่าด้านข้างทั้งหมดนะครับบริเวณแข้ง ที่ประกอบด้วยแข้งด้วยนิ้วทั้งหมดต้องเป็นเกล็ดที่แห้งนะครับโบราณท่านว่าเป็นเกล็ดที่ดี ส่วนเกล็ดที่ไม่ดีคือเกล็ดที่มีความชุ่มชื้น นะครับเกล็ดที่มีความชุ่มชื้นไม่แห้งอันนั้นเป็นเกล็ดที่ไม่ดี ท่านว่าเป็นลักษณะที่ไม่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นการเก็บสถิติของคนโบราณหรือคนที่เลี้ยงไก่มาประจำนะครับ ผมก็ไปดูนะครับไก่หลายๆตัวที่เป็นไก่ที่ดีไก่ที่เก่งนะครับก็จะมีลักษณะเกล็ดที่แห้งนะครับอันนี้เราก็เอามาประกอบการตัดสินใจในการคัดเลือกจากลักษณะภายนอกนะครับส่วนเกล็ดที่ชุ่มชื้นท่านว่าเป็นเกล็ดที่ไม่ดีนะครับอันนี้ผมให้ค่าความเชื่อมั่นประมาณไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมพี่ๆเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะครับสำหรับเกล็ดไก่นะครับมันจะมีเกล็ดที่ชุ่มชื้นกับเกล็ดที่แห้งนะครับท่านว่าเกล็ดที่แห้งเป็นเกล็ดที่ดีนะครับก็ให้พี่เพื่อนๆทุกท่านไปพิจารณาดูครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ